สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ทำอาหารเช้ากันค่ะเพื่อนๆ คุณลุงทานไปแล้วนะคะ เหลือป้านิตค่ะ เพราะป้านิตจะทานมื้อเช้าสายหน่อยค่ะ วันนี้ป้านิตใช้กุนเชียงฝรั่งนะคะ หรือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่าบราดนะคะ จริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่ใช้เป็นอาหารเช้านะคะ แต่ป้านิต ชอบกินค่ะป้านิตก็จะ ใช้บราดนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเช้า บราดตัวนี้ มันจะมีชีสด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปลงกระทะกันค่ะ
ป้านิดจะไม่ใส่เนยไม่ใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใช้น้ำมันป้านิดจะใช้น้ำมันมะกอกค่ะ แต่ถ้าเป็นเนยใช้เนยแท้จะดีนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาสุกด้านแรกก่อนค่ะ
ระหว่างที่รอ กุนเชียงสุกก็มาตีไข่กันนะคะ ไข่เบอร์เล็กมาก อันนี้3 เหรียญนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไข่ที่อเมริกาแพงมากค่ะ เปลือกไข่ เก็บเข้าไปที่เดิมได้เลยค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับ ทุบ แล้วก็ เอาไปโรยโคนต้นไม้ดอกไม้ได้นะคะ เพิ่มไนโตรเจนค่ะ ป้านิตไม่ชอบทานเกลือเท่าไหร่นักนะคะ ก็ใส่ซอสเข้าไปค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบราดหรือว่าป้านิตใช้คำว่ากุนเชียงค่ะครู่หนึ่งเดี๋ยวป้านิตก็จะเท
รอสัก
ไข่ลงไปค่ะ แล้ว ป้านิตก็มี hash brown 1ชิ้นนะคะ hash brown ก็คือ มันฝรั่งนั่นแหละนะคะที่ เขา เอามาขูดเป็นเส้นๆแล้วก็ทำให้มันเป็นแผ่นค่ะ คลุกเนย แล้วก็เอาไปอบ อันนี้สำเร็จแล้วนะคะป้านิตก็เอามานาบบนกระทะเพื่อให้มันร้อนแค่นั้นเองค่ะ อาหารเช้า แบบฝรั่งของป้านิต ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำให้เด็กๆที่บ้านทานได้เลย หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากป้านิตในโอกาสต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บาย